สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาตัดหน่อกล้วยนะคะ แล้วก็เอาไปชำเพราะว่าพันธุ์นี้นะคะพอดีต้นมันหักค่ะ เราจะชำแบบควบแน่นนะคะ จะลองดูนะคะพอดีตัดไปแล้วกิ่งเล็กๆนะคะเดี๋ยวจะพาไปชำนะคะตามเลยค่ะนี่นะคะ กล้วยค่ะ เขาเรียกว่าหน่อกล้วยมาออกตรงข้างมันนะคะพอดีต้นมันตายนะคะก็เลยจะลองชำแบบนี้ดูนะคะอันนี้เขาบอกว่าตอนซื้อมาทางอินเทอร์เน็ตนะคะเขาบอกว่าพันธุ์ อินโดค่ะกล้วยอินโดนะคะมันจะเป็น ลูกตั้งแต่ ต้นเตี้ยๆนะคะลูกลูกดกนะคะลูกเยอะหวีเยอะนะคะจนติดพื้นค่ะก็เลยจะมาชำโดยเอาอ่า อันนี้นะคะ ขุยมะพร้าวเราแช่น้ำไปแล้วสามคืนนะคะตรงนี้ทำทำเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ นี่นะคะ ก็จะเอาขุยมะพร้าวนะคะ นี่นะคะที่เราแช่ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามาลงมานิดนึง นะคะ ลงมาใส่ นะคะก็ตรงนี้เข้าตรงกลางนะคะ ประมาณนี้แล้วก็จะเอาขุยมะพร้าวใส่อีกนะคะใส่ นิดนึงมาไว้ข้างนอกกันพอดี ไม่มีไม่ได้เอาขากล้องมาค่ะวันนี้ ก็จะถ่ายยากหน่อย นะคะแล้วก็กดลงให้แน่นๆ เราจะทำคล้ายๆแบบควบแน่นนะคะ นี่ค่ะ กดตรงข้างมันมันลงค่ะ เก็บตรงข้างให้มันแน่นค่ะ ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะคะดินใส่นิดนึง ได้อยู่สามหน่อนะคะ ต้นมันเอียงๆไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูตอนมัน มันว่ามันจะติดไม่ติดนะคะ สามต้นทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะใส่ถุงนะคะใส่ถุงทำแบบควบแน่นนะคะ คล้ายๆแบบควบแน่นนะคะ เราทำใส่ ขุยมะพร้าวนะคะเสร็จแล้วแต่มันมันชื้นอยู่นะคะแต่ว่าข้างล่างมันเราก็ลองด้วยขุยมะพร้าว แห้งเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราจะรดน้ำรอบนึงค่ะแล้วเราค่อยเอาเข้าถุงไม่ต้องรดนะคะจะใส่ถุงเพื่อป้องกันการคายน้ำนะคะมันจะได้ใบมันจะได้ไม่เหี่ยวค่ะลอง แค่นี้ค่ะเพราะว่าขุยไอ้ที่ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวเรามันชุ่มอยู่แล้วแล้วก็ลดลดลดแค่นี้นะคะให้น้ำมัน ไหลลงไปข้างล่างก่อนแล้วเราค่อยเอาเข้าถุงค่ะ เราจะทำคล้ายๆแบบควบแน่นค่ะลองดูว่ามันจะติดไหมนะคะเพราะว่าเสียดายซื้อมาทางอินเทอร์เน็ตตั้งสามร้อยห้าสิบบาทหน่อหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเป็นพันธุ์กล้วยอินโดนะคะมันจะลูกหวีหวีจะเยอะค่ะ เดี๋ยวจะเชะเกินไป ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาใส่ถุง ใส่ถุงมัดนะคะแล้วก็ไปไว้ในที่ร่มทำให้เหมือนแบบควบแน่นนะคะเพื่อป้องกันการคายน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปวางในที่ร่มนะคะ
อันนี้ครบสามอาทิตย์แล้วค่ะเราจะเปิดออกมานะคะเปิดออกมาแล้ว เอ่อ เราจะเอาไป เก็บในที่ร่มค่ะให้มันตั้งตัวได้หรือซึ่งจะเอาไปปลูกค่ะ เห็นไหมคะ เอาไว้นานมันก็ไม่ได้ค่ะ มันน่าจะ ฟื้นตัวแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะลดก่อน ลดก่อนแล้วค่อยเอาไว้ในที่ร่มค่ะ ประมาณนี้ค่ะพอ ลดเสร็จแล้วเรา ลดเรียบร้อยแล้วเราจะเอาไปไว้ในที่ร่มนะคะ เดี๋ยวเราจะให้มันต้นมันเติบโตดีก่อน ยอดมันขึ้น ใบมันขึ้นดีกว่านี้เราค่อยเอาไปปลูกค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ